ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน รายการ Facebook Live วันนี้ก็กลับมา พบกับท่านชมเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะขออนุญาตกราบเรียนสองประเด็นก็คือต้องเลิกพรกฉุกเฉินได้แล้วครับและประเด็นเรื่องอาวุธสงครามครับถ้าเจอ คนผิดนี่ก็จับเลยครับ จับเลยครับเพราะคุณ รวบคนได้สองคนนะฮะที่อยู่ในบ้านที่กล่าวว่า มีอาวุธสงครามอยู่ทางภาคเหนือจังหวัดตากหรืออะไรนั่นนะครับ ก็ไม่ยากครับจากสองคนนั้นคุณก็สามารถที่หาเบาะแสได้ถ้าใครเป็นเจ้าของเนี่ยหรือใครเป็นต้นเรื่องนี่ก็จับเลยครับอย่านำมาขู่ ท่านผู้ชมครับผมก็ขออนุญาตกราบเรียนเรื่องส่วนตัวสักเล็กน้อย วันนี้เนี่ยในเวลาสายๆเนี่ยผม ต้อง เดินทางไปฟัง คำพิพากษาฎีกากรณี การชุมนุมหน้าบ้านสี่เสานะครับ ส่วนผลจะออกเป็นยังไงผมน้อมรับทุกประการ ดังนั้นจึงต้องกราบเรียนท่านชม ไว้ณที่นี้ก่อนนะครับว่าผม ถ้า ศาลพิพากษาศาลฎีกาพิพากษาให้เข้าเรือนจำเนี่ยผมก็ต้องเข้าเรือนจำนะครับแล้วก็ รายการ Facebook Live ก็ต้องยุติลงไปชั่วคราวจนกว่าผมจะออกจากเรือนจำ ซึ่งก็ไม่ยังไม่ทราบว่าเมื่อไหร่อย่างไรนะฮะแต่ถ้าออกมาแล้วเนี่ย ผมก็จะกลับมา ทำรายการ Facebook Live กับท่านชมเช่นเคยนะครับคราวนี้กลับมาประเด็น คือท่านผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ไม่มีผู้ติดเชื้อสามสิบเอ็ดวันต่อเนื่องกันแล้วครับ แล้วก็ไอ้ที่มีตัวเลขใหม่ๆส่วนใหญ่เป็นคนไทยที่เดินทางมาจากต่างประเทศก็คือไปเอามาจากต่างประเทศนั่นแหละ ก็แปลว่า ในประเทศไทยนี่มันจบแล้วฮะ มันไม่มีการติดเชื้อภายในประเทศไทยอย่างแน่นอนฮะถึงจะคลุกคลีตีโมงกันอย่างหนักหนาสาหัสสากรรจ์ยังไงก็ตามแต่ ก็ไม่มีแต่เราไม่ประมาทนะครับเรายังต้องใส่ มาสนะฮะผ้าคลุมปากหรือแล้วก็เฟสชิลด์ถ้าเป็นไม่ได้ก็ล้างล้างมือไม่ใช่ถ้าเป็นไม่ได้คือต้องล้างมือฮะใส่มาสแล้วก็ล้างมือแล้วก็อยู่ระยะห่างก็ห้าห้าห้าข้อที่ผมบอกฮะก็คือกินร้อนช้อนกูอยู่ห่างล้างมือใส่แมสห้ามแตะหน้า เรายังต้องปฏิบัติอย่างเข้มงวดจนกว่าจะเกิดวัคซีนขึ้นนะฮะ จนกว่าโลกนี้จะมีวัคซีนเพราะฉะนั้น การติดเชื้อไม่ปรากฏจากคนไทยด้วยกันเองแล้วนะครับมันปรากฏมาจากต่างประเทศเพราะฉะนั้นสิ่งที่เข้มงวดที่สุดก็คือเรื่อง จากต่างประเทศนี่ เห็นแว่วๆว่า สายการบินจะเปิดทำการและเห็นแว่วๆว่าจะมีผู้เดินทางมาจากต่างประเทศนี่นะครับ เข้ามาสู่ประเทศไทยตรงนี้ผมเป็นห่วงฮะ ผมก็ไม่ถึงขนาดปิดกั้นนะครับที่จะไม่ให้คนต่างประเทศเข้ามาแต่ถ้าไม่เข้ามาได้ดีที่สุดถ้าปิดได้ดีที่สุดจนกว่าจะมีวัคซีนผมเคยพูดแล้ว แต่ในวันนี้เนื่องจากเรามีการตรวจแบบ รวดเร็วฮะแล้วก็ไม่เจ็บแล้วก็ไม่เกิดอะไร การกระจายอ่ะคือถ้าใช้วิธีการแหย่จมูกนะเข้าไปล้วงเข้าในคอลึกนี่นะมันจะเกิดการไอและเจ็บฮะแล้วใช้เวลา ใช้เวลาอย่างเร็วสุดประมาณสามชั่วโมงนะครับแล้วก็แพงด้วยนะครับ แต่ว่าไทยเราเองนี่วิจัยออกมาแล้วนะครับเขาเรียกว่า อาร์ ที แลม ขออนุญาตครับขออนุญาตนะครับใช้น้ำลายหรือเสลดขาปุ๊บใส่ปุ๊บเนี่ยชั่วโมงเดียวครับสี่สิบห้านาทีครับ เพราะฉะนั้นนี่ถ้าหากว่ามี การเดินทางจากต่างประเทศเข้ามานี่นะครับ ผมว่าต้องจับทุกคนนะทุกคนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามาเนี่ยทุกคนนะฮะทุกคนนะฮะ ตรวจ อาร์ ที แลม ตรวจน้ำลายอ่ะ นะครับแล้วใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้านาทีให้เขานั่งรอหานะห้องนั่งรอแล้วก็นั่งห่างๆกันแล้วก็มีแมสแล้วนั่งห่าง นะครับและห้ามแตะแล้วก็มีเจลแอลกอฮอล์ไว้พ่นล้างมือ ถ้าอย่างนี้เนี่ยเรามั่นใจนะครับว่ามันจะไม่มี โอกาสจะหลุดเข้ามาในประเทศได้เพราะเราตรวจด้วย อาร์ ที แลม ซึ่งสถาบันทุกแห่งนะที่ผมจำได้เนี่ยไม่ว่าเป็นบำราศนราดูรไม่ว่าจะเป็นศิริราชรามาจุฬาล้วนแล้วแต่ออกมายืนยันว่าเอ่อไอ้ อาร์ ที แลม เนี่ยราคาถูกปลอดภัยไม่บาดเจ็บทั้งคนตรวจแล้วก็คน รับการตรวจแล้วก็ใช้เวลาเร็ว เพราะนั้นเนี่ยผมบอกว่าผมจึงบอกไปยังรัฐบาลนะครับว่าเลิกพรกฉุกเฉินได้นะครับเพราะว่าพรกฉุกเฉินนี่มันประจานแล้วครับ ประจานแล้วว่าคุณใช้ ทำลายหรือว่าใช้ ละเมิด นะใช้ละเมิดสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นต่างกับรัฐบาล อย่างเช่นตอนน้องๆเขาจะจัดงานรำลึก แปดสิบแปด ปี ยี่สิบสี่ มิถุนายนเนี่ยคุณก็ไปข่มขู่คุกคามเขาอ่ะจนมีหลายจังหวัดนะฮะถ้าที่ผมจำได้ก็มีสุรินทร์ยโส ร้อยเอ็ดเนี่ย เขาต้องเปลี่ยน เปลี่ยนวิธีการทำกิจกรรมแบบเดิมไปเป็นวิธีการทำกิจกรรมแบบใหม่ และหลายที่นี่ยกเลิกไปเลย นะครับหลายที่ก็กลายเป็นกิจกรรมทางออนไลน์นะครับอย่างที่ร้อยเอ็ดเนี่ยนะครับสุรินทร์ยโสนี่เขาเปลี่ยนมาทำกิจกรรมที่ออนไลน์และหลายที่เขาก็ฉลาดนะฮะทำเป็นทำความสะอาดเนี่ย แต่ว่าเขาให้นัยยะทางการเมืองก็คือว่าขัดล้าง ทำลายขัดล้างทำลายล้าง เผด็จการออกไปแล้วเอาประชาธิปไตยคืนมาเพราะนั้นมันชัดเจนแล้วนะครับว่าพรกฉุกเฉินมีไว้สำหรับ ลิดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองของผู้คนนายกบอกว่าอย่าเอาการเมืองมายุ่งอย่าเอาการเมืองมายุ่งผม กราบเรียนผ่านท่านชมของผมเนี่ยไปยังนายกรัฐมนตรีนะฮะในโลกนี้นะฮะ มนุษย์มีสองชีวิตเองครับคือชีวิตทางด้านชีวภาพชีววิทยากับชีวิตที่สองคือชีวิตทางการเมืองครับ ชีวิตที่สองคือชีวิตทางการเมืองทุกอย่างนะครับคือการที่คนมาอยู่ร่วมกันกลายเป็นหมู่คณะ นะครับกลายเป็นหมู่คณะ มันต้องเกิดกติการ่วมกติการ่วมและการปฏิบัติการร่วมการปฏิบัติ ซึ่งกันและกันร่วมเนี่ยของมนุษย์ต่อมนุษย์นั่นแหละคือการเมืองครับ ผมนิยามกว้างๆนะฮะนักรัฐศาสตร์อาจจะ อาจจะมีความเห็นต่างจากผมอันนี้ก็ด้วยความเคารพผมต้องการให้เข้าใจคือการเมืองคือทุกเรื่องฮะและจริงการเมืองคือ คือยอดของพีระมิดฮะ สมมตินะสังคมเนี่ยเป็นรูปพีระมิดเนี่ย การเมืองนี่เป็นยอดของพีระมิดนะครับและขณะเดียวกันการเมืองเป็นหัวรถจักรการเมืองเกี่ยวข้องทุกเรื่องนะฮะอย่างเช่นสิบสี่ตุลาเนี่ยไปขึ้นค่ารถเมล์จากยี่สิบห้าสตางค์เป็นสามสิบสตางค์นี่ได้เรื่องเลยนะครับคนเขาเดือดร้อนมากแล้วก็ข้าวสารเนี่ยหาซื้อยากจนต้องเข้าคิวซื้อข้าวสารที่สนามหลวงเป็นแถวยาวเป็นกิโลกิโลเศรษฐกิจเนี่ยเป็นเศรษฐกิจล้วนๆนะแต่มันมันเป็นการเมืองที่สาหัสเลยจนนำไปสู่สิบสี่ตุลาการชุมนุมของประชาชนจำนวนมหาศาลเพื่อขับไล่จอมพลถนอม จอมพลประภาสซึ่งสืบเนื่องต่อมาจากจอมพลสฤษดิ์เพราะฉะนั้น การเมืองมันเกี่ยวข้องพวกคุณนี่แหละเป็นคนสอนประชาชนเพราะคุณเอาใช้พรกเนี่ยมาจับผู้คนนะ อย่างที่ผมได้เรียนนะครับว่า ดูเหมือนจะเป็น อะไรนะไทยเอ็นควายเลอร์บอกว่ามีการจับ คือไปออกหมายเรียกอ่ะแล้วก็ไปคุกคามแล้วก็มีโตโต้มั้งครับโดน เกือบเกือบจะคล้ายๆอุ้มเลยนะฮะก็คือมีผู้คนมาประกบป๊บเนี่ยนะแล้วจะเอาตัวเขาขึ้นรถนะเขาฉลาดก็คือเรียกเพื่อนๆมาแล้วก็นั่งขึ้นไปบนรถด้วยในที่สุดก็บอกว่ามีหมายจับ กลุ่มคนแรกเนี่ยนะหลุดไปมากลุ่มคนที่สองแล้วเป็นเจ้าที่ตำรวจมาประกบแล้วขอเชิญตัวไปที่โรงพักพอเป็นเจ้าตำรวจแล้วก็พูดจากันตามภาษากฎหมายนะฮะ โตโต้กลับไปไอ้นี่เป็นการยืนยันนะฮะเป็นการยืนยันเนี่ยการจัดงาน รำลึกแปดสิบแปดปี ยี่สิบสี่มิถุนายนเนี่ยก็มีการ คุกคามอ่ะมีการริดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองเพราะฉะนั้นที่ท่านนายกบอกว่าไม่เกี่ยวข้องการเมืองไม่จริงฮะเพราะเขาอ้างพรกฉุกเฉินทั้งนั้นนะฮะไอ้ที่โดนจับไปโดนมีหมายเรียกไปโดนเชิญตัวไปแล้วมาสนทนาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเขาจะทำโฮโลแกรมเนี่ยตำรวจก็มาอ้างเลยนะครับว่ามีพรกฉุกเฉินอยู่ห้ามให้มีระยะห่างโทษคนเขามีระยะห่างอยู่แล้วมีแมสอยู่แล้ว นะครับแล้วคุณอ้างพรกฉุกเฉินว่าไม่อนุญาตให้ทำอย่างงู้นอย่างนี้ ก็ตอนตอนหลังก็ไปอ้างพรบจราจรอะไรต่างไปทั้งหมดเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเลิกพรกฉุกเฉินนะครับเพราะขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจไทยมันแย่มากนะครับก็มีอดีตรัฐมนตรีท่านหนึ่งนะครับท่านพิชัยนริพพันธ์อดีตรัฐมนตรีพลังงานท่านบอกว่าตัวเลขส่งออกพฤษภาทรุดหนักเลยติดลบ ยี่สิบสองจุดห้า นะฮะและถ้าหากว่าหักการส่งออกทองคำแล้วเนี่ยจะติดลบหนักถึง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า นะครับแล้วก็ผมได้บอกเมื่อวานนี้แล้วนะครับท่านก็พูดตัวเลขเดียวกันก็คือ ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย อบอกว่า จี ดี พี จะลบ แปดจุดหนึ่ง เพราะนั้นมันสาหัสนะฮะแล้วก็ คุณพิชัยเนี่ย บอกว่าไอ้งบหกสี่นะฮะ สามจุดสาม ล้านล้านเนี่ยมันจะขาดดุล หกแสน สองหมื่นสามพัน ทำให้รัฐบาลประยุทธ์นี่ต้อง ซึ่งกู้งบเกินไปแล้วกว่าสี่ล้านล้านเนี่ยนะฮะจะกู้งบ ทำให้หนี้สาธารณะนี่เพิ่มเป็น เจ็ดจุดเจ็ด ล้านล้านและผมเคยได้กราบเรียนแล้วนะครับว่าหนี้ของประชาชนนี่เพิ่มจากสิบสามล้านล้าน ครัวเรือนนะฮะหนี้ครัวเรือนเนี่ยเป็นสิบสี่ล้านล้านเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจนี่มันจะไปไม่รอดนะฮะและยิ่งถ้าคุณทับถมซ้ำเติมด้วยการลิดรอนสิทธิเสรีภาพทางการเมืองนะครับก็คือการยืดอายุพรกไปจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมผมว่าคุณ คุณจะเอาไม่อยู่แน่ๆผมไม่ต้องการให้ประเทศไทยนี่เกิดเรื่องวุ่นวายขึ้นนะครับเกิดการเผชิญหน้าเกิดการชุมนุมขนาดใหญ่เสร็จแล้วคุณก็ยัดข้อหาใส่ประชาชนนี่ไงเตรียมแล้วฮะเรื่องอาวุธสงครามเนี่ยคือเรื่องอาวุธสงครามนะฮะ คุณก็จับแถลงข่าวอะไรต่างๆมีภาพถ่าย สมมุติว่าจริงถ้าผมสมมติว่าผมเชื่อคุณจริงนะคุณบอกว่าจับคนได้สองคนแล้วเป็นคนไทยแล้วคุณก็พยายามที่โยงบอกว่าเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวในการเมืองในกรุงเทพมหานคร ผมว่าจากวันที่คุณจับนะจนถึงวันนี้นี่ประมาณสี่วันแล้วนะครับมันพอจะรู้เบาะแสแล้วนะครับว่าใคร บางทีนี่จับไอ้คนเฝ้าได้เนี่ยมองออกเลยว่าคนที่ อยู่เบื้องหลังคือใครเพราะว่าไอ้คนที่มารับเฝ้าได้นี่มันจะต้องมีอาชีพเนี่ยฮะมันนั้นเขาจะไม่กล้าถึงขนาดมานอนเฝ้ากองอาวุธขนาดใหญ่ขนาดนั้น ถ้าจริงนะฮะคุณก็มองเห็นทันทีแล้วว่าใคร นะฮะว่าเบื้องหลังคือใครคุณก็ประกาศออกมาเลยนะครับแถลงข่าวมาเลยว่าคนคนนั้นน่าสงสัย ว่าน่าจะใช่คนนั้นคนนี้แล้วดำเนินการไปจับออกหมายจับออกหมายเรียกอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับผมผมผมเชื่อโดยบริสุทธิ์ใจนะครับว่าน้องๆที่เขาเคลื่อนไหวทางการเมืองอยู่ทั่วประเทศในกรุงเทพมหานครขณะนี้เนี่ยไม่ได้มีส่วนอะไรเกี่ยวข้องนะ แล้วผมเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าเรามีประสบการณ์ตรงฮะ ก็คืออาวุธที่งมจากสระน้ำในวัดปทุมเนี่ยเมื่อวันที่สิบเก้าพฤษภาเนี่ยแล้วมาแถลงข่าวโชว์อย่างใหญ่โตไก่อูเนี่ยเชิญ นักข่าว ทั่วโลกที่อยู่ในประเทศไทยนะฮะและเชิญสถานทูตทั่วโลกที่อยู่ในประเทศไทยนี่นะครับไปฟังการแถลงข่าวเขาโหแถลงอย่างเป็นตุเป็นตะอย่างมีน้ำหนักอย่างมีความเชื่อมั่นอย่างมีความมั่นใจจนสร้างกระแสข่าวไปจนเกิดความเข้าใจไขว้เขวไปว่ามันมันใช่อาวุธของคนเสื้อแดง แต่สุดท้ายเนี่ยศาลมีคำสั่งการตายในหกศพวัดประทุมนะครับว่าอาวุธดังกล่าวนี้ไม่น่าเชื่อถือเพราะท่านบรรยายมาตลอดตลอดนะครับว่ามีการตั้งด่านกวดขันด่านเข้มเข้มเข้มข้นเข้มข้น นะ กวดขันการตรวจจับอาวุธเพราะนั้นโอกาสที่จะเข้ามานี่เป็นไปไม่ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็เลยบอกว่าอาวุธที่นำมาแสดงเนี่ยรับฟังไม่ได้ และหกตุลานะฮะโอ้โหโฆษณาว่าในธรรมศาสตร์มีการขุดอุโมงค์มีอาวุธมีปืนบาซูก้ามีสารพัดปืนมีปืนกลจานมีสถานีวิทยุมียวนมีแก้วนะครับมีนักรบคอมมิวนิสต์ลาวเขมรนะกัมพูชาเวียดนามและ พวกในป่านะครับมีรองเท้าแตะนะครับแล้วก็มีการกินเนื้อหมาคุณโฆษณาใหญ่เลยสุดท้ายเป็นเรื่องโกหกทั้งหมดเนี่ยโกหกทั้งหมดเลยหกตุลานี่โกหกโดยสิ้นเชิงแล้วก็ อาวุธในวัดปทุมสารท่านใช้คำว่ารับฟังไม่ได้ครับ สำหรับผมเนี่ยสำหรับผมฟังศาลท่านพูดแล้วผมสำหรับผมเนี่ยผมเข้าใจว่านี่คือการโกหกคือคือเป็นเรื่องที่ไม่จริงอ่ะรับฟังไม่ได้ก็คือเป็นเรื่องที่ไม่จริงสำหรับผมเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องโกหกนี่ก็เหมือนกันไอ้อาวุธเนี่ยข้อแรกสุดนี่ผมตั้งคำถามก่อนมีเครื่องหมายคำถาม นะปรัชนีตัวใหญ่ๆนะครับว่าเอ๊ะมันจริงหรือเปล่าเอาสมมติถ้าจริงนะสมมติถ้าผมไม่ได้กล่าวหาคุณโกหกนะถ้าจริงนะคุณก็ดำเนินการสิครับจับกุมคนที่เป็นต้นเรื่องอะนะคนที่ไปซื้ออาวุธจริงๆนี่ผมฟังแม่ทัพภาคสามท่านพูดเนี่ยกลับ มีเหตุมีผลมากกว่านะท่านบอกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดก็ได้เออผมผมก็ดีใจขึ้นมานิดนึงอย่างน้อยก็มี มีนายทหารชั้นผู้ใหญ่คนหนึ่งอ่ะแม่ทัพภาคสามเนี่ยผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้วท่านบอกว่าอาวุธดังกล่าวนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดก็ได้ก็ฟังดูแล้วผมก็ผมก็ ชะงักนิดนึงนะฮะเออเป็นไปได้นะเพราะครั้งที่แล้วนี่ผมกราบเรียนท่านผู้ชมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับ เรื่องคนส่วนน้อยนะฮะทีนี้ผมขออนุญาตอ่านจากแนวหน้าสักนิดนึงให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบห้าพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยืนยันว่า ยืนยันว่าอาวุธสงครามดังกล่าวนั้นเกี่ยวโยงกับการเมือง ตามที่ตนเองได้เคยให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้แล้ว เนื่องจากมั่นใจในข้อมูลที่ได้รับจากทางการข่าวที่ทำหน้าที่ติดตามมาโดยตลอดดังนั้นจึงเชื่อว่าอาวุธเป็นของกลุ่มเคลื่อนไหวทางการเมืองที่อาจซุกซ่อนเพื่อเตรียมไว้ให้ก่อเหตุในอนาคต ท่านจักรทิพย์ครับ ถ้าหากว่า ท่านมีเบาะแสจริงนะฮะท่านดำเนินการเลยครับคือไปขอหมายเรียกนะฮะหรือกระทั่งเป็นหมายจับอะไรก็แล้วแต่ผมก็ไม่รู้ไม่เข้าใจขั้นตอนของตำรวจดำเนินการเลยแต่อย่าเขาเรียกอะไรนะอย่าทอดแหฮะ แล้วก็อย่าขยายวงกว้างตีกว้างไปครอบจักรวาลเลยคือถ้าพูดอย่างนี้เนี่ยมันตีขุมครอบจักรวาลเนี่ย นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าท่านมีเบาะแสดังที่ท่านว่าจริงนะออกหมายเรียกหมายจับไปเลยและดำเนินการไปตามกฎหมายเลยแต่ขออนุญาตอย่าไปจับแพะนะครับขออนุญาตอย่าสร้างเรื่อง ขึ้นมาใส่ร้ายป้ายสีผู้คนดังที่เคยสร้างเรื่องชายชุดดำดังที่เคยสร้างเรื่องเผาเซ็นทรัลเวิลด์เผาเซนนะฮะ ซึ่งเรื่องชายชุดดำผมยังยืนยันนะขณะนี้เนี่ยเขายังไม่สามารถจับกุมชายชุดดำได้แม้แต่คนเดียวหรือกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำทั้งที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นรัฐบาลต่อเนื่องมาจนถึง เดือนน่าจะเป็นเดือน มิถุนาหรือกรกฎาอีกปีหนึ่งนะครับมิถุนาน่าจะถึงมิถุนาอีกปีหนึ่งคือปี ห้าสี่จากพฤษภาห้าสามไปจนถึง มิถุนาห้าสี่ก็ปีกว่านะฮะคุณไม่สามารถจับชายชุดดำได้แม้แต่คนเดียวเลยทั้งๆที่คุณใช้อาวุธสงครามใช้กล้องติดติดปืนเล็งยิงประชาชนเนี่ยโดยกล่าวหาว่ามีกองกำลังติดอาวุธชายชุดดำซึ่งผมได้บอกแล้วว่าหน่วยของไทยเนี่ยหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนี่ยมีความสามารถสูงมาก คุณสามารถส่งหน่วยปฏิบัติการพิเศษชุดละห้าคนไปประกบ ชายชุดดำห้าร้อยคนอย่างที่คุณบอกนะก็คือใช้จำนวนพล สองพันห้าร้อย คนจัดการชายชุดดำห้าร้อยคนตามกฎหมายนะฮะยกเว้นเขายิงต่อสู้เนี่ยคุณก็มีสิทธิ์ในการที่จะป้องกันตัวเองได้นะครับแต่ไม่มีฮะจนถึงวันนี้เนี่ยจากปีห้าสามมาวันนี้หกสามผ่านสิบปีมาแล้วครับยังจับชายชุดดำไม่ได้แม้แต่คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องชายชุดดำสำหรับผมเนี่ยเป็นนิทานโกหกเป็นเรื่องที่สร้างขึ้นเพื่อยัดเยียด ข้อหาร้ายแรงให้กับ คนเสื้อแดงและก็จะได้สร้างความชอบธรรมให้กับรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะกับสอชในการที่จะใช้ทหารนะกองทัพจำนวน หกหมื่น กว่านาย นะครับแล้วก็กระสุนสงคราม สองแสน กว่านัดนะกระสุนเล็งยิง สองพัน สไนเปอร์ ห้าร้อย งบประมาณ จำนวนหลายพันล้านดูจะเป็น สามพัน ล้านมั้งครับมายิงประชาชนกลางเมืองได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ท่านผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจแห่งชาติครับกรุณาออกหมายเรียกหมายจับไปเลยครับและอย่ามา อย่ามาเขาเรียกนะทอดแหหรืออย่ามา อย่ามาขยายวงฮะ ให้มันครอบคลุมไปทั่วเวิ้งจักรวาลเลยท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ขออนุญาต กราบลาท่านผู้ชมไปเท่านี้ก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ